สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้าที่ช่วยให้การรดน้ำต้นไม้เป็นเรื่องง่าย ไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยาก เหมาะสำหรับคนที่ปลูกต้นไม้หรือดอกไม้ขนาดเล็กตามบ้านหรือคอนโด ต้องสินค้าตัวนี้เลยครับ กระบอกฉีดน้ำแรงดันสูงตราไชโย ถ้าใครกำลังมองหาสินค้าตัวนี้ ผมขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับเราสักหนึ่งครั้งแล้วไปชมกันต่อเลยครับ กระบอกฉีดน้ำแรงดันสูงตราไชโย มีสองสีให้คุณเลือกใช้ ทั้งสีเขียวอ่อน สวยงามเหมาะกับธรรมชาติ และสีดำส้ม โดดเด่นไม่เหมือนใคร ความจุของกระบอกน้ำตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ สอง ลิตร สินค้าผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพ คุ้มค่า คุ้มราคา หัวพ่นน้ำทำจากวัสดุทองเหลืองครับ สามารถปรับความฟุ้งกระจายของน้ำได้ จะต้องการแบบฟุ้งเป็นละอองมากหรือน้อย สามารถปรับได้เลยครับ กระบอกฉีดตัวนี้สามารถล็อกการฉีดน้ำได้ ไม่ต้องยืนกดให้เมื่อยมือ แถมยังใช้งานง่ายมากๆเลยครับ เพียงแค่หมุนหัวฉีดออก จากนั้นเติมน้ำลงไปได้เลยครับ ด้านข้างจะมีขีดปริมาณน้ำกำกับอยู่ สามารถเติมน้ำให้เหมาะกับการใช้งานหรือจำนวนของต้นไม้ที่ต้องการลดได้เลยครับ จากนั้นหมุนหัวฉีดเข้าให้แน่นและปั๊มลมเข้าได้เลยครับ เพียงเท่านี้กระบอกฉีดน้ำแรงดันสูงตราไชโย ก็พร้อมฉีดน้ำรดน้ำต้นไม้และดอกไม้ที่คุณรักแล้วครับ ข้อควรระวัง ควรอัดลมแค่พอตึงมือ เพราะถ้าปั๊มลมเยอะเกินไป อาจทำให้กระบอกบวม แตก หรือฉีกขาดได้ครับ และควรคลายลมออกทุกครั้งหลังจากใช้งานเสร็จ เพื่อยืดอายุการใช้งานกระบอกฉีดน้ำนะครับ ผมหวังว่าสินค้าตัวนี้จะตอบโจทย์การใช้งานผู้ที่รักต้นไม้และดอกไม้ทุกท่านนะครับ ผมขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้คุณไม่พลาดสินค้าที่น่าสนใจจากกนกโปรดักต์ด้วยนะครับ และสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าตัวนี้ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางกนกออนไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ หรือสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada และที่ Modern Trade ชั้นนำทั่วประเทศ เราการันตีด้วยยอดขายมากกว่า สิบ ล้านชิ้นต่อปี สินค้าระบบน้ำดีๆ เพื่อคนไทย ต้องสินค้าตราไชโย